ลงโซเชียลมีเดียทานนะ
แล้วก็ได้ค่ะ
อ่าเป็นไรนะ
ปวดเข่าแล้วก็
ปวดเข่า
จะอย่างหนึ่งที่จะเป็นบ่อยก็คือปวดหัว
อืมปวดเข่ากับปวดหัว
ดีไหม ค่ะ
ตอนนี้ก็ปวดเข่ากับปวดหัวอยู่ โอเค
สองอย่างที่อยาก
อ่าเดี๋ยวดูเจ้ากรรมนายเวรก่อนนะ
ให้อาจารย์ช่วย
คือเรามี อ่า เรามีผีไตโหงอ่ะเขาสิงอยู่สามตัว แล้วก็มีงูใหญ่ด้วยไปทำบุญอุทิศให้เขาแค่นั้นแหละ
แล้วทำยังไงอาจารย์
ก็วัดไหนก็เยอะแยะมีตู้ชำระหนี้สงฆ์อ่ะเอาไปหยอดไงอุทิศให้ผีไตโหงที่สิงอยู่ในตัวแล้วก็งูงูงู
ชำระหนี้สงฆ์
งูใหญ่ๆอ่ะ
แล้วเราต้องบอกอะไรไหมเวลาเรา
ก็บอกแค่นี้
เราเราอุทิศ
อุทิศให้ผีไตโหงทั้งสามแล้วก็งู งูที่อยู่ในตัว
งู
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดแค่นั้นแหละ
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
เดี๋ยวมันก็จะเบา อ่ะลองเดินดูสิเดินดูสิ
ชำระหนี้
อ่ะตั้งใจก่อน อ่ะตั้งใจตั้งใจว่าจะไปทำบุญ อ่ะสักสองร้อยก่อนสองร้อยก่อน วัดไหนก็ได้นะ จะชำระหนี้สงฆ์
ชำระหนี้สงฆ์
ข้าพเจ้า จะเอาเงินสองร้อยนะ
ไปชำระหนี้
ไปชำระหนี้สงฆ์อุทิศให้กับอะไรนะ
เจ้ากรรมนายเวร
อะไรสามตัวอ่ะ
งู ผี
เมื่อกี้อะไรสามตัว
ผีอาจารย์บอกอะไรสามผีตายโหงสามตัว
ว่าผีเจ้โหงเหรอเออสามสามสามท่าน
สามท่านแล้วก็งู
มันก็เจ้ากรรมในงู แล้วก็เจ้ากรรมในเวรทั้งหมด ก็ขอให้ร่างกายข้าพเจ้าเบาเลย เออ อ่ะลองเดินดูสิ แล้วก็ร่างกายหายเลย อ่า เดินดูสิ โล่งไหม เออ โล่งไหม นั่นน่ะโล่งก็รีบไปทำนะ
เอ้าเมื่อกี้ยังเจ็บอยู่เลย
ก็เราก็ ผมสื่อให้ไง
เราตั้งใจ
ผมสื่อให้ และพี่ตั้งใจจะไปทำให้เขา
อ๋อ
ถ้าไม่ทำเดี๋ยวเขากลับมาสิงอีก เข้าใจความหมายไหม
อ๋อ
จะได้รู้ต้นเหตุว่าเราเป็นเพราะอะไร
เรา
ตอนนี้มันโล่งหมดแล้วอ่ะลองลองลุกขึ้นดูดิอ้าว
เออทำไมโล่งอะนะ
มันโล่งเลยก็ผมสื่อให้ไง ผมคุยให้แล้ว เข้าใจไหม โล่งไหม หายแล้วยังอ่ะ แต่รีบไปทำนะ ถ้าไม่ทำ
เมื่อกี้ยังปวดหัว
อ่ะ ก็ผีมันสิงไง เข้าใจป่ะล่ะที่เราเป็นเนี่ย
การละมือบางครั้งก็จะมือกำ
ไม่รู้ต้องไปทำอันนี้ก่อน
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
เออมันจะได้โล่งหมดเลย
อ๋อเหรอคะ
เข้าใจไหม ตอนนี้ขาขาหลังเนี่ยโล่งหมดแล้วถูกต้องไหม
อ่าขาข้างนี้
รีบไปทำ
โล่ง
วันนี้พรุ่งนี้รีบทำเลยนะ
พูดอาวันนี้ก็คือไปทำบุญหยอดตู้หรือว่าไป
ใช่ หยอดตู้
หยอดตู้ชำระหนี้สงฆ์วัดไหนก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
เออ เออ ขอบคุณครับวัดครับ อ่ะรีบทำนะ
แล้วก็จะดีขึ้นก็ยังอยู่หาย
โชคดี ก็มันหายแล้วไง
ปวดหัว
แต่เราต้องรีบไปทำ
เออ
เข้าใจไหม
ค่ะ
เออ โชคดีนะ
อาจารย์สุดยอดเลยอาจารย์ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะมีอะไรก็แวะมาบ้านได้เนาะ อ่าพระจันทร์เล็กเนาะ
ค่ะแล้วอาจารย์จะมาอีกเมื่อไหร่อ่ะ
ก็
ที่นี่